สวัสดีครับสีสันบันเทิง วันนี้ผมมีข่าวมาบอกครับ ผมกำลังจะแต่งงานครับผม โอ้โหมาบอกที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยหนักใจมากเลยครับ เพราะว่าเจ้าสาวที่ผมจะแต่งงานด้วยเนี่ย ไม่ได้มีความเป็นกุลสตรีเลยครับสักนิดนึง
ทั้งกับโปโลนะครับ พูดมากปากจัดไม่เรียบร้อยนะครับ โอ้ยผม
ปวดหัว
สวัสดีค่ะ สีสันบันเทิง วันนี้กี้มีข่าวจะมาบอกค่ะ กี้กำลังจะแต่งงาน เฮ้ยแต่ไม่อยากแต่งเลยค่ะ เพราะว่าที่เจ้าบ่าวของกี้เนี่ย ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ
นิสัยแย่ที่สุดในโลก หยาบคาย ไม่ให้เกียรติผู้หญิง โอ๊ย
ปวดหัว
ยีบี
ไอ้มาร์ค มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่ ฉันถามนายก่อนนะ ตอบมาเลย เมื่อกี้เนี่ยว่าอะไรฉันหรือเปล่า
เฮ้ยเปล่า ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย
ไม่จริง ฉันอะได้ยินเต็มสองรูหูเลย
อ้าวเธอก็ด่าฉันกันนั่นแหละฉันได้ยินนะ นี่เก่งนักใช่ไหมฮะยีบีตัวแสบ นี่เนี่ย อย่างนี้มันต้องโดน แหมนี่แหละครับปากเก่งดีนะก็ต้องโดนสั่งสอนซะหน่อยฮะความจริงเนี่ยยังมีแสบซ่ากว่านี้อีกเยอะเลยนะครับไปดูสกู๊ปรอยมารกันดีกว่าครับ
ฉันไม่ยอมแกแน่เลยมา
มาแล้วสมการรอคอยเลยล่ะค่ะ เมื่อซุปตาบอยปกรณ์แห่ง 4+1 Channel 3 Superstar กลับมาจับคู่นางเอกคู่ขวัญมากกี้ราศีอีกครั้ง โดยคราวนี้เปิดศึกใหญ่กว่าเดิม ในละครตบจูบขวัญใจมหาชนเรื่องรอยมารพระเอกบอยปรับบุคลิกใหม่เอี่ยมเป็นนายมาร์คปากมอม ลูกครึ่งแขกเข้มเซอร์เครารกเซ็กซี่นางเอกมากกี้ปรับโฉมใหม่ผมม้ากลาครอบแสนซนสุดเฮี้ยวและมีทีเด็ดด้านรำไทย ที่คุณผู้ชมต้องจับตามอง โดยมาร่วมกันตอกย้ำคำโบราณที่ว่าเกลียดสิ่งไหนมักได้สิ่งนั้น เพราะสาวมากกี้ต้องโดนผู้ใหญ่จับคลุมถุงชนแก้ขัด เมื่อเจ้าสาวขัดหนี้ของหนุ่มบอยหนีงานวิวาห์เรื่องชุลมุนก็เลยเกิดขึ้นเป็นพรวน ซุปตาบอยรู้ตัวก่อนเลยว่าทำงานเรื่องนี้ต้องลงทุนหนักเพราะผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์แห่งทีวีซีน กับผู้กำกับมือทองพี่ผิน เปิดตำราให้นางเอกสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ทั้งก่อนวิวาห์และหลังวิวาห์แถมจัดหาสารพัดการต่อสู้แบบกุ๊กกิ๊กคาดไม่ถึง ให้แฟนๆหน้าจอได้กรี๊ดได้ซึ้งกันสลบไปเลยค่ะ
ก็เต็มที่ครับผมก็ถึงเวลาถ้าผมได้แก้แค้นเขาเมื่อไหร่เขาก็ต้องเต็มที่กับผมเหมือนกัน <laughs> ความจริงเป็นการลับฝีปากมากกว่า
ใช่
ทะเลาะกันเยอะมากฮะความจริงตั้งแต่ตอนอ่านบทนะผมก็อ่านว่าโอ้โห
เยอะอะ ตั้งแต่เริ่มเลย
ผู้หญิงคนนี้มันเด็กคนนี้มันแบบสุดยอดแบบว่ามันน่าจะฆ่าให้มันตายตายไปเลย
ดื้อดื้อมาก
ดื้อมากใช่ครับ
ดื้อซนแบบ สุดยอดสุดยอดที่เคยแบบเล่นมาเลยดูเอา
จะมีแบบวลีเด็ดๆประโยคมันๆอะไรเงี้ยให้ชมกันขำกันแน่นอนครับผม